สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้วันจันทร์นะครับวันเริ่มต้นของการทำงาน ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้สันนิษฐานน่าจะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลายนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับและไม่ใช่คนจะพวกชอบเล่านิทานนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระที่เปิดออกลักษณะโดนขัดล้างมาแบบช้ำเลยนะครับ องค์นี้ได้ลงรักน้ำเกี้ยงมาก่อนนะครับเจ้าของเก่าได้ทำการขัดล้างสภาพพื้นผิวน่าจะลงวิกตอนะครับ เนื้อหามวลสารด้านหน้านี่รู้สึกจะหลุดกระเทาะร่อนออกนะครับ สังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับเม็ดเคืองๆโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวส่วนพื้นผิวพระจริงด้านบนนะครับเปิดกระเทาะร่อนออกหมดเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เราจะสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับเม็ดเคืองๆเลยนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงาม ส่วนองค์พระนี่จะคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูด้านข้างเราจะสังเกตเห็นนะครับเนื้อหานี่หลุดหายไปเกิดจากการขัดล้างคราบน้ำรักออกนะครับด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับ รอยกระเทาะร่อนรอยแตกรอยแยกคราบลักน้ำเกลี้ยงนะครับยังฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมนะครับส่วนพื้นผิวพระด้านข้างนี่ก็จะเปิดออกเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกเป็นส่วนมากนะครับเสียหายจากการขัดล้างนะครับหรือลงน้ำยานะครับเม็ดมวลสารเม็ดเคืองๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวพื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับพื้นผิวพระเปิดเช่นเดียวกันนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระรอยแตกรอยแยกยังพอมีได้เห็นนะครับตะแคงดูนี่สังเกตเห็นนะครับองค์พระก็จะลึกเลยนะครับด้านบนนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านบนนี่ก็เปิดออกเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็ จะหลุดล่อนกระเทาะล่อนออกนะครับ ด้านล่างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับ พื้นผิวพระส่วนมากนี่หลุดกระเทาะล่อนออกเกิดจากการขัดล้างจากเจ้าของเก่านะครับ สังเกตเห็นคราบลักน้ำเกี้ยงนะครับยังพอหลงเหลืออยู่กระจายกระจายทั่วพื้นผิวในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ มวลสารนี่เม็ดเคืองๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดเคืองๆนะครับ สันนิษฐานองค์นี้น่าจะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลายนะครับ วันนี้เราจะมาดูสภาพการขัดล้างจากเจ้าของเก่านะครับ พื้นผิวพระส่วนมากนี่จะเปิดหลุดกระเทาะล่อนออกนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันเด่นชัดเจนอยู่นะครับ สังเกตเห็นพระเกศนะครับ จะแทงจะหลดซุ้มเลยนะครับ เม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับ เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับ ราคาพระสมเด็จนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี้อยากให้ทุกท่านไปศึกษาก่อนนะครับ จากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มใน Facebook นะครับ หรือว่าคนใกล้ตัวท่านที่ดูพระสมเด็จขาดหรือว่าดูเป็นนะครับ ไม่อยากให้ทุกท่านนะครับ ต้องมาระแวง หรือว่าจะมาเป็นเหยื่อผมนะครับ ศึกษาให้เด่นชัดให้แน่ชัดก่อนโทรเข้ามานะครับ ผมเปิดบูชาราคากลางนะครับ ไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ส่วนท่านใดราคา ต้องการราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ท่านต้องไปทางนั้นนะครับ พระแท้ไม่มีถูก พระถูกไม่ใช่พระแท้นะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ทุกๆท่านสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านล่างนี้จะแตก ด้านข้างนี้จะแตกลานนะครับ สังเกตเห็นร่องรอยลักน้ำเกี้ยงนะครับ ยังฝังตัวแน่นอยู่เลยนะครับ เม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดด้านข้างแบบช้าๆนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านข้างนี้เปิดออกเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลัง สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็จะเปิดออกจะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารหลุดล่อนนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้ง จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มจะแกร่งแก่ปูนเปลือกหอยนะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียนหรือติชอบนะครับผมเข้าไปตอบได้ผมก็จะเข้าไปตอบทุกคลิปนะครับเห็นนะครับ ด้านข้างด้านนะครับ รอยแตกลานนี่คราบลักน้ำเกลี้ยงยังฝังตัวแน่นเลยนะครับ เม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านหน้า ผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เกตเห็นนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะฉ่ำนะครับ เจ้าของเก่าได้ทำการขัดล้างคราบลักน้ำเกลี้ยงออกนะครับสังเกตเห็นคราบลักน้ำเกลี้ยงนะครับ พื้นผิวพระด้าน ฐานนี่จะเสียหายมากเลยนะครับเกตเห็นนะครับเม็ดมวลสารนี่เม็ดเคืองๆก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้านล่างเขียนเห็นนะครับ องค์นี้ล้างมาลักษณะช้ำมากเลยนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฟูจะแห้ง จะฉ่ำมองดูและนวลตานะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน